ฝันให้ใหญ่ และไม่ยอมแพ้ ผมจะสรุปทั้ง8ข้อเป็นสิ่งที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ ข้อแรก จดลงไปครับ คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จไหมจนกว่าคุณจะได้ลอง ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จไหม จนกว่าฉันจะได้ลอง ถ้าจะหมายถึงการไปออกเดทกับใครหลายๆคนเพื่อค้นหาคนคนเดียวให้เจอ ภรรยาของผมไม่ได้มาหาผม แค่วันวันหนึ่งที่มาถึง มันเกิดขึ้นประมาณนั้น แต่คุณก็ต้องพาตัวเองออกไปด้วยไม่ว่าเป้าหมายความฝันความสัมพันธ์วิธีการทางธุรกิจจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณไม่มีทางที่จะรู้ว่ามันจะสำเร็จไหมจนกว่าจะได้ลองข้อ2เมื่อล้มลง จงลุกขึ้นมาใหม่ ข้อ3ลองเปลี่ยนอุปสรรค ให้เป็นโอกาส คุณเห็นไหมผมไม่รู้เลยว่าจะขายตัวเองในฐานะนักพูดได้ยังไงแต่ผมเรียนรู้ ผมไม่ได้มองว่ามันคืออุปสรรคผมมองว่ามันคือโอกาสที่ได้เรียนรู้เรื่องการตลาดเข้าใจไหมครับ ข้อที่4ฝันให้ใหญ่ ข้อที่5ฝันให้ใหญ่ขึ้นอีก ข้อที่6อย่ายอมแพ้ กับตัวเอง จำสองคำนี้ไว้นะครับอย่าได้ยอมแพ้กับตัวเอง อย่ายอมแพ้กับตัวคุณเอง คุณ ใหญ่กว่าความฝัน คุณใหญ่กว่าจินตนาการคุณใหญ่กว่าการงานของคุณเข้าใจไหมครับอย่ายอมแพ้กับตัวคุณ ข้ออะไรแล้วนะครับ ข้อ7มาต่อกันที่ข้อ7พร้อมไหม จงมีศรัทธา มาถึงข้อ8เราอยู่ในเอเชียถูกไหม เลข8คือเลขเฮงใช่ไหมครับ เอาล่ะพร้อมนะ จงรู้สึกขอบคุณ เยี่ยม วันนี้ทุกคนได้เรียนรู้อะไรจากผมบ้างไหม จากนี้คุณจะใช้ชีวิตต่างไปจากเดิมบ้างหรือเปล่า เยี่ยมมาก